สวัสดีครับ มาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตการติดตั้งไดรเวอร์นะครับให้กับเจ้าตัว Printer นะครับเป็นฝั่งของ HP นะครับเป็น HP Laserjet Pro MFP M สองหก เอ นะครับหรือว่าซีรีส์ใกล้กันนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะมีตั้งแต่ A นะครับแล้วก็ W นะครับนะฮะก็คือ รุ่นที่มี W นะครับก็ Wi-Fi ได้นั่นเองนะครับ อ่ะโอเคนะครับไม่ให้เสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมจะยัง ไม่เสียบสาย ยู เอส บี นะครับจากตัวปรินเตอร์เข้ายังตัวคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาไดรเวอร์ก่อนนะครับว่ามีหรือเปล่า สำหรับ Windows ที่มาสาธิตนะครับเป็น Windows สิบเอ็ด นะครับโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับผมก็เปิด Google Chrome นะครับขึ้นมา จากนั้นผม search หารุ่น นะครับโดยการพิมพ์เข้าไปนะครับนะชื่อรุ่นเลยนะครับ นะ เอ็ม สองหก เอ นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า driver นะครับ สังเกตดูนะครับ นะ ยู อาร์ แอล ที่ เชื่อถือได้นะครับควรจะเป็น ยู อาร์ แอล ของผู้ ผลิตนะครับหรือเจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับในที่นี้ก็เป็นของ เอช พี นะครับถ้าท่านสังเกตดูนะครับ ยู อาร์ แอล ลักษณะแบบนี้เชื่อถือได้นะครับ อ่ะผมกดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามานะครับ เราก็จะเจอกับหน้านี้นะครับ ในหน้านี้เนี่ยนะครับให้ท่านสังเกตนะครับนะฮะ บอกว่า ตรวจพบระบบ นะปฏิบัติการนะครับท่านสังเกตดูนะครับ จะเป็น Windows สิบ หกสิบสี่ บิตนะในขณะนี้นะครับ แต่ Windows ที่ผมใช้เป็น Windows สิบเอ็ด เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า Windows สิบเอ็ด นั้นมีหรือเปล่านะครับกดเลือก โอ เอส อื่นนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ใช้ Windows รุ่นอื่นนะครับท่านก็เลือก นะในส่วนนี้ได้นะครับนะ มันก็จะลงไปถึง Windows เอ็กซ์ พี นะครับท่านกดเลือกดูก่อนนะฮะ โอเค Windows สิบเอ็ด นะครับผมก็กดดู กดอัปเดต เมื่อ กดเป็น Windows สิบเอ็ด นะครับปรากฏว่ามันมี driver นะครับนั่นก็คือตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นซอฟต์แวร์ตัวเต็มด้วยนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่ะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับท่านก็กดดาวน์โหลดได้ โอเคนะครับ ถ้าไม่มีนะครับผมลองทดลองหลายๆ หลายๆตัวปรินเตอร์นะครับปรากฏว่าถ้าไม่ได้นะครับสามารถถอยลงมาใช้เป็น Windows สิบ นะครับหกสิบสี่ บิตได้นะครับ นะเห็นไหมครับจะลักษณะใกล้เคียงกันนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นะ แต่ถ้าเป็น Windows อื่นๆนะครับก็อาจจะมีตัวเลือกนะอาจจะเยอะสักหน่อยนะครับลักษณะอย่างนี้เป็นต้น เห็นนะครับ ทางที่ดีเราก็ควรเลือกไดรเวอร์ให้กับตรงกับ Windows ที่เราใช้นะครับระบบปฏิบัติการใช้เสียดี เสียดีที่สุดนะครับโอเคนะครับผมเลือกเป็น Windows สิบเอ็ด นะครับ โอเคก็มีตัวเลือกเดียวนะครับผมก็กดดาวน์โหลด รอสักครู่นะครับสังเกตมุมขวามือบน ดาวน์โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็คลิกนะครับแล้วก็ กดเปิดเลยนะครับ รอสักครู่นะครับขึ้นแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็จะทำการ ติดตั้งแล้วนะครับมันก็จะคลายไฟล์ ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ขั้นตอนนี้ใจเย็นๆนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของซอฟต์แวร์นะครับมันก็จะมีขั้นตอนให้เราอยู่นะครับ โอเคในส่วนนี้นะเราก็กด ถัดไปได้เลยนะครับ นะ จะอ่านก่อนก็ได้นะครับมันก็จะเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ที่จะทำการติดตั้งนะครับ ก็จะมีทั้งส่วนที่อัตโนมัติลักษณะแบบนี้อัตโนมัตินะครับถ้าเรากำหนดเองนะครับเราก็กดที่ตรงนี้นะครับนี่ก็คือส่วนที่กำหนดเองนะครับ ผมติดตั้งหมดเลยนะครับ ก็กดถัดไปนะครับกด ยอมรับนะครับเงื่อนไขก็กดถัดไปครับ กดถัดไปได้เลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับสำหรับ เป็น เอ็ม สองหก นะครับ A นะครับ เป็นการติดตั้งผ่าน ยู เอส บี นะครับให้เราเลือกในส่วนนี้นะครับส่วนในส่วนอื่นๆนะครับอย่างเช่นถ้าเป็น W นะครับควรจะใช้ส่วนนี้นะครับเพื่อจะเป็นการติดตั้งให้ตัว printer นั้นเชื่อมต่อกับ Wi-Fi หรือการเชื่อมต่อ Wi-Fi ครั้งแรกนะครับ นะส่วนอันที่สองนะครับสำหรับ คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กเครื่องอื่นๆนะครับที่ต้องการที่จะเชื่อมต่อเข้ากับตัวปรินเตอร์ด้วยนะครับก็ใช้หัวข้อที่สอง นะฮะในส่วนนี้ผมเป็นการติดตั้งผ่าน ยู เอส บี ผมก็เลือกเป็น อันแรกนะครับในส่วนแรกนี้นะครับเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์นี้โดยตรงกับสาย ยู เอส บี กดถัดไปได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้แหละครับให้ทำการเสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปครับ เมื่อทำการเสียบสายนะครับ มันก็จะบอกว่าเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ มันก็จะทำการติดตั้งซอฟต์แวร์ต่างๆให้เรา เรียบร้อยนะครับ ผมนะ ในส่วนนี้นะครับมันก็จะเป็นเรื่องของการตั้งค่าเครื่องพิมพ์นะครับ เริ่มต้นหมายความว่าอะไรนะครับ หมายความว่าถ้าท่านติ๊กถูก นะฮะแล้วท่านมี ปรินเตอร์นะครับหลายๆหลายๆเครื่องนะครับนะ เครื่องนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องแรกสำหรับการสั่งปริ้นต่างๆนะครับ เช่นถ้าท่านเปิด Word ขึ้นมานะครับแล้วสั่งปริ้นนะครับมันก็จะเจอกับเครื่องปริ้นเครื่องนี้เครื่องแรกนะครับท่านใดมีหลายๆเครื่องนะครับไม่ต้องการให้เครื่องนี้เป็นเครื่องแรกท่านก็เอาเครื่องหมายอันนี้ออกนะครับแต่ถ้าท่านมีเครื่องเดียวนะครับหรือต้องการใช้เครื่องนี้เป็นเครื่องเริ่มต้นสำหรับการพิมพ์งานปริ้นงาน นะฮะ ท่านก็ใส่เครื่องหมายถูกเอาไว้ก็ได้นะครับ พิมพ์หน้าทดสอบนะครับก็จะทำการทดสอบปริ้นนะฮะออกมานะครับเพื่อทดสอบว่าการติดตั้งไดรเวอร์ของเรานั้นสมบูรณ์หรือเปล่านะครับผมติ๊กถูกทั้งสองข้อนะครับจากนั้นกดถัดไปครับ ขณะนี้เครื่องตัวเครื่องนะครับได้ มีเสียง ทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งไดรเวอร์นะครับ ในส่วนนี้นะครับเป็น นะเป็นการลงทะเบียนนะครับนะผมก็ติ๊กออกนะครับแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับเรียบร้อยนะครับ โอเค เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งไดรเวอร์นะครับมาตรวจสอบกันสักนิดหนึ่งนะครับว่า ปรินเตอร์รุ่นนี้นะครับอยู่ในระบบของเรานะอยู่ใน Windows ของเราแล้วหรือยังนะครับมาเช็คกันเลยนะครับ นะ ไปที่ Search นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า print เข้าไปนะครับ นะ printer นะครับ printer and scan นะครับนะในส่วนนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับนะหรือนะครับท่านจะกดเข้าไปที่ Start นะครับแล้วก็ Setting นะครับ นะแล้วก็ มาในส่วนของ นะ Device นะครับ ในส่วนของ Printer and Scan นะครับ นะโอเคนะครับเจอแล้วนะครับนะตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทดลองสั่ง print ทดสอบนะฮะ print หน้าทดสอบอีกสักแผ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับผมกดทดสอบอีกสักแผ่นหนึ่ง โอเคนะครับมาแล้วนะครับใช้งานได้แล้วโอเคนะครับ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งไดรเวอร์นะครับให้กับเจ้าตัวปรินเตอร์ HP Laserjet Pro MFP M สอง หก เอ นะครับ ง่ายๆนะครับผ่าน การดาวน์โหลดไดรเวอร์จากหน้าเว็บของเจ้าของผลิตภัณฑ์โดยตรงนะครับ หากวิดีโอนี้มี ประโยชน์นะครับฝากกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับ การสร้างวิดีโอ สาธิตการติดตั้งไดรเวอร์เพื่อเป็นแนวทางนะครับให้กับท่านทั้งหลายนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ